รุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ย10 กว่าปีแล้วครับ
ก็ทำนามา10 กว่าปีแล้วค่ะ
ท่วมทุกปีครับ
แต่มันยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงกับน้ำท่วมมันเกี่ยวก้อนนะ
ใน มันเกี่ยวก่อน
มีบ้างค่ะ มีภัยแล้งบ้าง แล้วก็มีน้ำท่วม
เคยแต่ยังไม่ได้นะครับ
ใช่ยังไม่เคยเจอภัย
เคยได้ยินเหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่เคยรู้รายละเอียดเท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่ได้เคยทำ
โครงการประกันภัยข้าวนาปี ปีการผลิต 2567 เพื่อเกษตรกรไทยได้อุ่นใจเมื่อภัยมา ด้วยราคาเบี้ยประกันภัยเริ่มต้นที่ 5 บาทต่อไร่เท่านั้น ทั้งคุ้มค่าและคุ้มครอง โดยเฉพาะความเสียหายจากภัยธรรมชาติที่มากถึง 7 ประเภท ได้แก่ น้ำท่วมหรือฝนตกหนัก ภัยแล้งหรือฝนทิ้งช่วง ลมพายุ ภัยอากาศหนาว ลูกเห็บ ไฟไหม้ และภัยจากช้างป่า และยังคุ้มครองครอบคลุมไปถึงศัตรูพืชหรือโรคระบาดอีกด้วย ส่วนค่าเบี้ยประกันภัย ถ้าเป็นลูกค้าสินเชื่อของธกส.รับสิทธิ์ฟรี ส่วนเกษตรกรทั่วไปจะแบ่งตามพื้นที่เสี่ยง พื้นที่สีเขียวจ่ายเพียง 5 บาทต่อไร่เท่านั้น พื้นที่สีเหลือง 130 บาทต่อไร่ และพื้นที่สีแดง 149 บาทต่อไร่ หากประสบกับภัยธรรมชาติจะได้รับค่าสินไหมทดแทนไร่ละ 1,190 บาท แต่หากเป็นภัยจากศัตรูพืชหรือโรคระบาดได้ไร่ละ 595 บาท
ชาวนาคงจะทำเราบอกชี้แจงให้เขาเข้าใจอ่ะมีตัวนู้นช่วยตัวนี้ช่วยคงจะทำมั้ง
ก็น่าสนใจในการทำอยู่นะคะ ในการที่เราประสบอุทกภัยอะไรอย่างนี้ แล้วคือ 5 บาทได้ ผลประโยชน์ออกมาอย่างนี้ ชาวนาก็น่าจะสนใจอยู่นะคะ
นอกจากนี้เกษตรกรยังสามารถซื้อประกันภัยเพิ่มได้หากต้องการได้รับความคุ้มครองมากขึ้น โดยพื้นที่สีเขียวจ่ายเพิ่มไร่ละ 27 บาท พื้นที่สีเหลืองไร่ละ 60 บาท และพื้นที่สีแดงไร่ละ 110 บาท หากประสบภัยธรรมชาติก็จะได้ค่าสินไหมทดแทนเพิ่มขึ้นอีกไร่ละ 240 บาท รวมเป็น 1,430 บาทต่อไร่ แต่ถ้าเป็นภัยจากศัตรูพืชหรือโรคระบาดจะได้รับเพิ่มขึ้นอีกไร่ละ 120 บาท รวมเป็นเงิน 715 บาทต่อไร่
ก็ชวนเชิญเกษตรกรนะคะ ที่สนใจอยากจะทำค่าใช้จ่ายในไร่ละ 5 บาท เราก็น่าจะพอไหวอยู่นะ แต่ถ้าเรามีประสบปัญหาน้ำท่วม หรือภัยแล้งอะไรเขาประกาศว่าพื้นที่เราเป็นพื้นที่ได้รับ เราก็ได้รับผลประโยชน์ไปด้วยนะคะ อันนี้มันก็น่าสนใจในการทำ
ประกันภัยข้าวนาปี ปีการผลิต 2567 เป็นเจ้าของได้แล้วที่ธกส.ทั่วประเทศ หรือที่แอปพลิเคชัน A-Insure